กราบสบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่า มาพบมาพ้อกับสาวเหมยมื้อนี้สาวเหมยก็ได้อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ เพราะว่าอ่าสาวเหมยบ่ได้ออกไปข้างนอกเนาะ เพราะว่าก็คืออ่าช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงเก็บเกี่ยวข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยสาวเหมยก็บ่ได้ออกไปถ่ายทำทางนอกเนาะ สาวเหมยก็เลยอ่ามาเอาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่าในมื้อนี้สาวเหมยก็อ่ามาเกี่ยวข้าวว่าซั่นซะเนาะ มาเกี่ยวข้าวครั้งแรกครั้งทำอิฐสิเป็นจั่งใด มื้อนี้สาวเหมยสิให้เบิ่งอ่าอืมข้าวนาสาวเหมย อันนี้ก็สาวเหมยเป็นเกี่ยวเนาะ เพราะว่าสาวเหมยก็สิมาเกี่ยวข้าว มาเด้อมาเกี่ยวข้าวซอยสาวเหมย สาวเหมยก็มาเกี่ยวข้าวคนเดียวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวสาวเหมยสิเอาบรรยากาศธรรมชาติให้พ่อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ แต่ขอไปมัดผมก่อน <laughs> เพราะว่าทางสาวเหมยเนาะว่าสิไปว่าสิออกไปอันไปถ่ายก็บ่ได้ไป เพราะว่าถ้าสาวเหมยไปก็บ่มีไผเกี่ยวข้าว เพราะว่าทางเรือนสาวเหมยก็บ่มีไผเนาะ มีแต่พ่อแม่แล้วก็สาวเหมยนี่นะ แล้วก็ลูก แล้วก็บ่มีคนเอาลูกก็เลยอ่าบ่ได้ไป อีกอย่างก็ข้าวสุกหลายเนาะอยู่นาเนาะ อุ้ย เดี๋ยวเราก็ขออนุญาตเตรียมตัวลงมัดมัดผมเดี๋ยวนี่ก็คือบรรยากาศทางนาสาวเหมยเนาะ ก็บ่รู้ว่าสิได้หลายบ่ข้าวปีนี้เนาะ <laughs> ไผๆอ่าทันได้เก็บเกี่ยวก็มาเกี่ยวช่วยกันได้เด้อ เพราะว่าทางสาวเหมยนี่ก็บ่มีไผ <laughs> มาเกี่ยวช่วยช่วยสาวเหมยได้ อุ๊ย เดี๋ยวสาวเหมยขอตัวไปมัดผมก่อน เนื่องจากสาวเหมยมัดเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเนาะ ตะเวนกำลังขึ้น <laughs> แต่สาวเหมยจะให้เบิ่งบรรยากาศในนาก่อน อืมมาเกี่ยวข้าวช่วยสาวเหมยเด้อ เพราะว่าทางสาวเหมยก็ใส่ถุงมือเนาะ รถก็ยาก สาวเหมยก็สิมาลองเกี่ยวสามดวงเนาะ เราบ่รู้ว่าอันใดเข้า แต่ก็สิลองเบิ่งก่อน ใส่ตัวแรก ได้แล้ว อืม มีเข้าอยู่ ข้างหูข้างตา นี่ เอาไปสิปะไว้คันนาเขาก็ย้านแบ้เหยียบ อืม มาเกี่ยวข้าว เพราะว่าสาวเหมยเองก็เกี่ยวมื้อแรกเนาะ มีหญ้า มีหญ้าแหน่พ่อแม่พี่น้อง ก็เลยอ่า เกี่ยวกะ นี่ ข้าวสาวเหมย ก็บ่รู้ว่าสิก็งามชั่วอันนี้เป็นข้าวอีเตี้ยขาวเนาะ ถ้าคือทางบ้านเราเอิ้นหั้นนะ ก็เกี่ยวไปนั่นแหละ เพราะเมื่อวานนี้ก็คือว่า เห็นฝนก็ยิบ บ่รู้ว่าฝนก็สิตกอีกหรือบ่ อืม เกี่ยวข้าวคนเดียวก็พอได้เว้าได้คุยก็คือทาง เอฟ ซี เพิ่นแหละเนาะ ที่ว่าได้เข้ามาทักทาย ถามเรื่องราวแล้วก็ อ่ะ ก็ทางสาวเหมยก็ ไปถ่ายทำแบบว่าออกไปทางนอก สาวเหมยก็บ่ได้แบบว่าออกไปเนี่ย เพราะว่า รู้สึกว่าท้อเนาะ รู้สึกแบบว่าท้อ เพราะว่าทางสาวเหมยเองก็เฮ็ดอ่า YouTube เนาะ สาวเหมยก็ยังบ่ได้ผ่าน AdSense อิหยังหั้นแหละ เพราะว่า ทางสาวเหมยก็ อู้ จักสิเป็นจั่งใด จักสิได้หรือบ่ รู้สึกว่าท้อ ถ้าว่าสาวเหมยอ่าบ่ได้ผ่านตัวนี้หั้นนะ แบบว่าบ่ได้ผ่านตัว AdSense นี่ก็ สาวเหมยก็คือสิได้ตั้งช่องใหม่ ทางส ทางสาวเหมยก็ โอ้ย อุกใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด ก็ขอให้ผ่านยังไคเนาะ เฮ็ดแนวใดก็ยังบ่ได้ เฮ็ดแนวใดก็ยังบ่ได้ ก็เศร้าแหน่ <laughs> เขาเนาะสาวเหมย ถ้าว่าเราสิเกี่ยว อ่า ข้าว ถ้าว่าเราเกี่ยวสิเอาแก่กว่านี้หั้น แบบว่า เราก็ย้านอันนั้น แบบว่าข้าวมันก็เวลาเรานึ่งกินมันก็สิบ่แซ่บเนาะ เพราะว่ามันก็สิ อั่น แก่โพดหั้นนะ มันก็สิแตก ถ้าเราเอาส่ำนี้ก็สิพอดีคัก ฝากติดตามกดไลก์กดแชร์ให้สาวเหมยแหน่เด้อ แล้วบ่ข้ามโฆษณาให้สาวเหมยแหน่ บ่ข้ามโฆษณาสาวเหมย สาวเหมยก็ขอขอบคุญขอบคุณทาง เอฟ ซี เนาะ ที่มาติดตามและรับชมทางสาวเหมย มาโดยตลอด เพราะว่า นี่ สมมุติว่าเราสิ เอา อ่า ถ้าเราสิเฮ็ดเป็นท่อนก็เวลาฝนตกมาแล้วเราก็สิมาเก็บมากู้หยังก็ยากเนาะ เราก็เลยเฮ็ดเป็นกำ แต่ว่าบ่ได้มัด ต่างแต่เป็นกำแบบเรายายยายไปหั้นนะ ถามว่าเวลามามัดยากบ่ก็ยาก แต่ว่า มันก็สะดวกสบายเวลาฝนตกก็มันเราจั่งบ่ได้เก็บ แล้วมันก็สิแห้งง่าย ถ้าเวลาเป็นกำน่ะมันสิ มันสิง่ายกว่าถ้าเป็นท่อนน่ะ เรา เอามาแบบว่า อื้อ พ่อแม่พี่น้อง ให้สาวเหมยใช้เบิ่ง ถ้าว่าเราเอามาใส่เป็นกำบ่เป็นท่อนบ่แบบนี้ <coughs> ไร่ก็บ่ได้ใหญ่ดอก แต่ว่าข้าวในนานี่ก็สุกหมดแล้ว เพราะว่าทางสาวเหมยก็ใช้ข้าวสีเบี้ยขาวนี่หลายเนาะ เกือบเบิดทุ่งพู้นแหละ สุกนะ แต่ทางสาวเหมยก็บ่ได้ไป สิบ่ได้ไปถ่ายคลิปก็คือสิถือว่าโดนเติบนะ คันบ่แล้วเกี่ยวข้าวเนาะ ถ้าเอาไปก็จักไผสิมาเกี่ยวหั้นนะ มันหาเดียวก็ยากอันนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะเราก็บ่มีคนหลายแหน่ คนน้อยว่าซั่นซะ ปกติก็พ่อก็ไปไปปั่นข้าว แต่ว่าปีนี้ถือว่ายากหั้นนะ ก็เลยบ่ได้ไปปั่นข้าวซ้ำ ก็เลยหยุดซะ หยุดการไปเกี่ยว ไปปั่นข้าว เมื่อยเนาะ ยาก คนน้อย อันนี้ก็ ฝนอันน่ะ ฝนอันน่ะ หยุดเลย เดี๋ยวสาวเหมยสิให้เบิ่งบรรยากาศธรรมชาติเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อว่าสิเป็นจั่งใด อืม โอ้ย โดยพ่อแม่พี่น้องทางสาวเหมยก็สิได้ให้ไปเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ก็คือทางนาสาวเหมยเองนี่แหละ <laughs> บ่รู้ว่าข้าวปีนี้งามบ่ อืม นกก็บินลงมาหากินข้าวกินน้ำเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีปลาขอน คือเมื่อก่อนนะสาวเหมยลงมาหาก็ได้อยู่เนาะ ได้ปลาขอนอยู่ สาวเหมยก็เอาบรรยากาศข้าวนาปีนี้ ถามว่างามบ่ก็งามเนาะ <laughs> ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าทางสาวเหมยนี่ก็สิได้ขอตัวไปหาเกี่ยวข้าวเนาะ เพราะว่าถ้าเรา อ่า สวยขึ้นไปก็สิร้อนแดด <laughs> สิเกี่ยวข้าวได้น้อยเนาะ เพราะว่าทางสาวเหมยเองก็มาเกี่ยวคนเดียว โดยถ้าว่าสาวเหมยนี่เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่า ทางมาฮอดนี้สาวเหมยก็สิได้ขอตัว อ่า ปิดคลิปก่อนเนาะ เพราะว่าเนื่องจากสิไปเกี่ยวข้าวให้มันแล้วว่าซั่นจ้ะ คือสิบ่แล้วง่ายดอก โอ้โห พ่อแม่พี่น้อง ก็หลายเนาะ แต่สาวเหมยเกี่ยวกับพุ่นไร่พุ่น แต่เราสิเกี่ยวนี่เกี่ยวนี่เกี่ยวนี่ไป อีกประมาณห้ามื้อเนาะ ก็จั่งสิแล้ว แล้ว อ่า ตัวมันสุกนะ ก็คือสิต่อเลยดอก เพราะว่าอันนี้ก็คือสิ นี่เริ่มเหลืองเนาะ อันนี้ก็เริ่มเหลือง ก็คือทางหลังของสาวเหมยเองก็เริ่มเหลืองคือกัน ก็คือสิต่อไปเลย หากสาวเหมยถามว่าสาวเหมยสิได้ไปถ่ายคลิปบ่ ก็คือสิยังโดนเนาะ ก็ฝากข่าวสาวเหมยเอาคลิปเกี่ยวข้าวลงเรื่อยๆลงตลอดก็อย่าฟ้าวเบื่อเด้อเพราะว่าสาวเหมยบ่มีคลิปลง <laughs> โดยมาฮอดนี้สาวเหมยก็สิได้ขอตัวอ่าลาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยสบายดี